เอา
เท่าไหร่ลุง
เงาะเขาเรียกเงาะอะไรครับนี่
เงาะเมืองเลยค่ะเงาะโรงเรียนค่ะ
เงาะเมืองเลยเงาะโรงเรียนเดี๋ยวนะ
เงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เท่าไหร่ลุง
เดี๋ยวผมชิมก่อนนะครับ
อาช่างเอาชิมพร้อมมาดิ
อืมหวานอ่ะ
แซ่บบ่ หวานมาชิมต่อหน้าเขาไม่หวานก็ไม่ได้นะลุง เท่าไหร่คะ
เอาเอาเอามาอีกให้ได้ห้าร้อยอ่ะ แถมเลยนะแถมเลยนะ
อ่ะลุงหนูโลหนึ่ง
โอ้
โอ้แสดงว่าโอเคได้นี่เนาะ
อ่ะเจ๊โกเจ๊โก
ครับผม
รสชาติ
ลุงห้าร้อยลุงลงไปซื้อเองหรือเปล่าเนี่ย
ของพี่โลหนึ่ง
ลุงไปสัมภาษณ์เขาหน่อยเป็นไร
อ๋อที่มัดมัดนี่น่ะ มัดค่ะมัดแล้ว อ๋อเขามัดเป็นกิโลไว้แล้วนะ เอฟ ซี
อืม
เดี๋ยวแป๊บ
ด้านซ้ายด้านขวานะครับ
ก็ในบ้านเราโลนึง
มันเต็มภูเขาไง
เนาะ
ยางพาราแล้วที่ต้นเงาะ
ไม่ผมเข้าใจว่าเป็นต้นเงาะไงนะว่าปลูกเต็มภูอย่างนั้นมันก็สวยดิ สวยงามเลย อันนี้แถมใช่ไหมครับ
อ้าวลุงเราจะบอกว่าห้าร้อยได้แค่ถุงน้อยเหรอ
ครับ
คนเราแพ้ผ่านเลยมา นี่ค่ะคนโลกนะคะทุกคน ไป ระวังรถลุงระวังรถ จากต้นใครใครใครไม่ขึ้นไปแล้วนะ
ใหม่จากรถสดจากทะเล
ไปแล้วนะ
อร่อยจริงๆป้า
อร่อยไหม
ป้าอร่อยมาก
เรากินของคนอื่นของเราของผัวเราคือเราเราไม่กินเพราะมันจะหมดของเราก่อน
อร่อยมากป้าอร่อยจริงๆมันหวาน
พี่มีทุเรียนไหมครับ
เราต้องนะ
มันหวานมากมันหวานจริง
เราต้อง ต้องกินของคนอื่นก่อน
ตอนนี้
ของเราเราถนอมไว้กินทีหลัง
ซื้อซื้อเยอะจนไม่มีที่ใส่แล้วนะคะ
โก้ไม่บอกบอก
ไม่เสียแรงเลยนะคะที่ลุงพันจอดให้ซื้อเงาะ
ถ้า ถ้าเกิดแวะ
อร่อยมากคุณตุ๊กกี้อร่อยจริง
ถ้าเกิดแวะซื้อเงาะแล้วถามหาทุเรียนไม่ได้มากับผมนะครับ
<laughs>
โอ้หวานจริงหวานจริง
หวานจริงหวานแบบหวานกรอบ
หวานจริงหวานจริง
เอาผู้โดยสารโปรดทราบ
เลย สดเนาะ
อืม
อืม ตอนนี้คนขึ้นไม่ได้นะคะผลไม้เต็มรถแล้ว
ไปเลยเลย
ครับ
ไปเรื่อยๆ
จอดมองนู่น
ติดเลยก่อน
เอาแล้วของเราไปไหน
อันนี้ของเรา
เม็ดร่อนด้วย
โลนึง
ได้จัง
ป้าได้อยู่ที่ป้าไทยบ้าน
นี่
ใช่
นี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
เม็ดร่อนไม่ติดเม็ด
เงาะแล้วอร่อยมากอร่อยจริงๆไป
เราก็อุดหนุนเกษตรกรไปฝากแม่นกหน่อย
ใช่ค่ะลุงน่า
ผ่านเมืองเลยก็ฝากไปฝากแม่นกหน่อย
มันมันน่ากินจริงๆเพราะว่ามันสดจากต้น
เพิ่งตัดมาไง
มันร่อนเลยนะมันไม่ติดเม็ดมันสดเลยหวานด้วย
แล้วคันนี้เขาอุดหนุนอะไรเนี่ย
อันนี้เขาก็จอด ไอ้เนี่ย
อุ้ยเหมาจนหมดเลยนี่ อ๋อเหมาจนหมดเลยอ่ะ
โอ
อู้คือ้ตัวป๋าจริงๆเลยนี่
อ๋อนี่แผงนี่แผง
สังเกตร่มเขาสีแดงนะลุง ต้องต้องต้องสังเกตว่าร่มเขาจะสีแดง ที่เลย
อร่อยมากอร่อยจริงๆกรอบ
สีตามเงาะ สีตามเงาะ อุ้ยไม่กวาดจากได้ไม่กวาดมากเลย
จากส้มจากต้นเลย
กลับก็มาซื้อ
ขากลับดีไหมฮะ
ไม่กวาดถ้ามองดูไม่กวาดตัวนี้สวยนะ
กลับไปซื้ออร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
เม็ดเล็กด้วย
แซ่บไว้
อร่อยครับเม็ดเล็ก
โอ
ประมาณนี้นะคะเพื่อนค่ะ
้
ถ้าเรารู้ว่าอร่อยแล้วค่ะกลับเราก็แวะซื้ออีก
ค่ะ ขอบคุณเอฟซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามคลิปนี้
เด็กคนลุงบอกว่า
เป็นการร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนะคะที่
ขากลับจะพาป้าแวะซื้อไม้กวาดนะคะ
ไม้กวาดไม้กวาด
เขาเรียกว่า
ทีนี้ก็
วัดนะคะ
ไม้กวาด
เลิก
ราช
ไม้กวาด
โทษลุง
ไม่
คีรี
พันธุ์แล้ว
ไม้กวาด
รัญ
ขอบคุณนะคะ
ยังไง
ญารามนะคะที่
พามาผ่านเงาะ
จังหวัด
พ่อไม้กวาดมันสวย
อร่อยอร่อย
ครับขอบคุณครับผม
นะคะทุกคนเราจะซื้อไปไว้ที่
สวัสดีค่ะ
ที่ลานปู่คือเขาที่ป้ามองดูคือเขา ไม้กวาดเขาเนี่ยคือมีมีก้านหอมด้วยต้นแคมด้วย
อ่า มี มีต้นเงาะไอ้ไหมครับสวนหน้าบ้าน
โอ้ยงอกแดงหมดเลย
บ้านหลังนี้สวยยังไง
ของเรามีต้นหนึ่งข้างร้านเตี๋ยวสมพรปากนะ
อ๋อต้นเท่าหัวเข่าเลยเนี่ย
เหยียบขึ้นเหยียบลงเลยนะมันจะได้กินแบบไม่รู้
สอง สองปีก็ยังเท่าหัวเข่าอยู่
บอกให้ย่าชี้บำรุงมันน้อยป้าที่บ้านบำรุงน้อย
ดู ดูถนนนะครับพี่พี่ดูพาดดูจี
เรามาอยู่นี่สองปี
พี เอส ดิ
นี่นี่นี่ก็ต้นเงาะนี่ไหมนี่นี่นี่
ครับผม
ต้นเงาะนั่นไงเงาะเงาะเขา
โค้งมากเลย
เดี๋ยว
ปลูกไว้แบบว่า
ฝั่งจะคือแม่น้ำเนาะท่าน
นี่เงาะเงาะเลยนี่นี่
ลุงบรรยากาศเดี๋ยวปีหน้ามีลูก
โอ้ยสวนเงาะเลยนี่ไหมนี่
ลุงลุง
ก็จะมีสวนเงาะอยู่ข้างทางครับ
มองมองทางอย่ามองต้นเงาะ
มองอยู่นี่เงาะทั้งนั้นเลยดูหูย
โอ้ มองทางไม่มอง
ก็บรรยากาศเนาะ
ไม่มองทางแต่มองต้นเงาะเต็มเลยต้นต้นเงาะเต็มหมดเลย
ทำเลนะครับภูมิศาสตร์นะครับของทางจังหวัดเลยนะครับก็เป็นเมือง
ข้างบนน่ะเป็นยางพาราทุกคน
ทะเลภูเขานะครับตรงนี้
ข้างบนเป็นยางพาราทั้งภูเขา
อร่อย
นะครับ
เลยเหรอ
ใช่
แต่ข้างล่างเป็นเงาะ
อร่อยแล้วเม็ดเล็ก
ต้นยางพารา
ทุกคนจะลายตาหรือเปล่าป้าให้ดู
อ่านี่นี่พยางพาราใหญ่ๆ
มันจะลายตาเพราะว่ามันดูเขาไป
ก็จะเป็นพื้นที่ทางซ้ายภาพมีภูเรือนะ
กี้เนี่ย
แล้วก็จะมีอำเภออะไรอำเภอหล่มสักแถวเพชรบูรณ์ก็จะเป็นมะขามหวาน
ครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ ที่สามารถปลูก
รถเหมือนเหมือนขบวนเลยเมื่อกี้
ไม้ผลได้นะครับ
ตำรวจนำนี่ตำรวจอีกแล้ว ไม่ใช่นี่นะ
อืม
ป่ากล้วยทุกคน
ทางคดเคี้ยวมาก
ต้นกล้วยป่ากล้วยโอ้โหเป็นแนวเลยสวยมาก
จะทำไมแล้วเนี่ย
โอ้ ภูเขาเกลี้ยงเลยทุก
ซ่อมแซมถนน
คือมันเป็นแบบบรรยากาศแบบว่ามันสดเนาะ
คน
อืม
เงาะสดมาก
ใช่
เขาทำถนน โอ้
สองสองคันนี้เอาไปแถวบ้านเราเอาไปไว้ที่เราเนาะวางปู่เราเนาะ
ดีนะ อ่า
ไปบ้านนอกขับตามกันกับพ่อฟื้นเนาะ
ครับผม ดีครับ
กรีดไปกรีดมากรีดกลับไปกลับ
เยี่ยมเลย
อ่าดูวิวสวยมากเลยพ่อ
มาบดแล้วบดอีกนี่แหละ เรียบแล้วก็บดกลับไปกลับมาเนี่ย
ครับ
สุดยอด พอแล้วพอแล้ว
สองคันนั้นเก็บคันนี้บด
อ้ำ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 
ไม่ให้ลุงฟัง
โอ้ขอบคุณครับ โอ้หวานครับ
โอ้กินนมเด็ด
นี่แหละหินแบบนี้แล้วก็จะเอาไปลงเลย นี่แหละหินนี่นี่นะ